The Wings of Love ใต้เงารัก ตอนที่ 4 ซึมเศร้า เราขอแวะมานั่งเล่นสัก2 อาทิตย์ได้ไหม เราอยากดูตอนที่โมวาดรูประบายสี ได้ไหมคะ พูดออกไปแล้วก็เขินอายตัวเองไม่น้อย กระนั้นมาเรียก็รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจพิกล ที่โมนายิ้มอ่อนแล้วพยักหน้า ยิ้มแบบรู้เท่าทันว่าเพื่อนใหม่อย่างเธอต้องการอะไร จะปฏิเสธก็คงไม่ได้ ที่เลือกเปิดแกลเลอรี่ด้านศิลปะ และมีผลงานวางขายด้วย เมื่อได้พูดคุยทำความรู้จัก มาเรียก็สัมผัสได้ถึงความเศร้า เหงา และโหยหาอะไรบางอย่างในแววตาคู่นั้น แววตาของน้องสาวศิลปินที่ชื่อวาเนซ่า สาวสวยที่ยืนยิ้มกอดหน้าอกวางท่าจ้องมองอยู่ในภาพใบเก่า ภาพที่ติดอยู่บนผนังสีขาวภายในแกลเลอรี่ ที่พี่ชายของเธอเล่าว่า เจ้าของเป็นหนึ่งในศิลปินมากความสามารถ จากบรรดาเพื่อนของเขา วาเนซ่า ฝีมือดีที่สุด ซึ่งกว่าจะตามหาแกลเลอรี่ริมหาดได้ตามตั้งใจ มาเรียก็ต้องเดินไกลมาก จากรีสอร์ทที่เป็นหาดส่วนตัว ดังนั้น ข้ออ้างที่ว่าออกมาวิ่งจ็อกกิ้ง แล้วบังเอิญเห็นแกลเลอรี่ คงไม่ทำให้โมนารู้สึกระแคะระคาย ยิ่งระบุชัดเจนเรื่องการมองหาอะไรทำในช่วงวันหยุดพักผ่อน ยิ่งเป็นเหตุผลที่ผ่านฉลุย แน่ล่ะ เมื่อตัดสินใจแล้วว่าจะช่วย เธอก็ต้องช่วยให้ถึงที่สุด โดยนับรวมเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนของโจนาธาน ที่มีต่อวาเนสซ่า และคุณมาร์ค พี่ชายคนรองของโมนา ทั้งสามคนรู้จักกันตั้งแต่คุณมาร์คบินไปศึกษาด้านงานออกแบบ และได้พบกับโจนาธานพี่ชายของเธอ ส่วนวาเนสซ่าเป็นศิลปินฝึกหัดที่รักศิลปะเป็นชีวิตจิตใจ การแลกเปลี่ยนมุมมองส่งผลให้พวกเขากลายเป็นเพื่อนที่ชื่นชอบอะไรคล้ายๆกัน กระทั่งการจากลาไปอย่างไม่มีวันกลับของวาเนสซ่าทำให้โจนาธานรู้ใจตัวเอง จนสารภาพกับคุณมาร์คเรื่องตกหลุมรักสาวไทย ผู้มีใจรักศิลปะ แต่ไม่เคยเอ่ยบอกเพราะกลัวว่าจะสูญเสียจวบจนทุกวันนี้ที่คุณมาร์คเริ่มห่วงน้องสาว เขาจึงบอกเล่าสถานการณ์ที่เป็นกังวลให้โจนาธานฟังอย่างละเอียด และหนึ่งในความวิตกที่คนเป็นพี่ชายย่อมเข้าใจได้ดีนั่นก็คือความปลอดภัย คุณมาร์คเล่าว่าโมนาดื้อดึงที่จะอาศัยเพียงลำพังท่ามกลางความเงียบสงบริมชายหาด ทว่าอาการนอนหลับไม่สนิทของพี่ชายอย่างเขาก็เริ่มหนักขึ้นเพราะความห่วง ทุกค่ำคืนก่อนหลับตานอนเขาจะไลน์หาหรือโทรคุยเพื่อให้แน่ใจว่าน้องสาวสุขสบายดีไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตลำพังในบ้านหลังใหญ่ที่มีถึง3ห้องนอน2ห้องรับแขกไหนจะบริเวณโดยรอบที่กว้างขวางสนามหญ้าที่ทางเท้าเล็กๆปูด้วยกรวดสีขาวทอดยาวมาถึงแกลเลอรี่หน้าหาดทว่าโมนาต้องอาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวเป็นใครก็อดห่วงไม่ได้ก็นะ ต้องดื้อดึงสักแค่ไหนพวกพี่ชายจึงแยกคนสวยออกจากสถานที่แห่งความทรงจำไม่ได้โมนาคงจะรักพี่สาวมากไม่ต่างจากหวงแหนดินแดนแห่งความสุขที่มีผลงานศิลปะจัดวางเรียงราย ส่วนชิ้นที่กำลังตั้งใจลงสีอยู่นั่นก็ นิ้วเรียวดีจัง มีอะไรเหรอ เปล่าไม่มีอะไร ไม่จริงอะ เราได้ยินโม ถอนหายใจ เฮ้ยเมื่อยค่ะ ขอออกไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งมาค่อยๆลงสีได้ตามสบายเลยอีกสักพักน่าจะมีรถขายไอติมวิ่งผ่านหน้าหาดเหมือนทุกวันสนใจไหม สนเผื่อด้วย โอเค อุ๊ย สวยดีนี่นาไหนว่าลงสีไม่เก่งไงแต่เท่าที่เราเห็นก็ชัดเจนนะเกลี่ยสีได้เนียนมาก จริงดิไม่มีใครเคยชมเราเลยนะเนี่ย จริงค่ะ แต่ขึ้นชื่อว่าศิลปะไม่ต้องให้ใครมาชมหรอกว่าผลงานของเราสวยหรือว่าไม่สวยแค่เราเห็นว่าสวยก็พอแล้ว พูดจบเจ้าของร่างสวมเดรสชายยาวก็ฝากกลิ่นหอมอ่อนไว้ให้มาเรียแอบสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วมองตามแบบตาละห้อยจะลุกออกไปเดินเคียงข้างก็เกรงว่าจะรำคาญหลายชั่วโมงที่ได้ใกล้ชิดด้วยการยกเรื่องศิลปะขึ้นมาอ้างก็นับว่าดีมากแล้วช่วงที่วางพู่กันแล้วชะเง้อชะแงะแลมองออกไปตรงหน้าร้านที่ไร้ซึ่งผู้คนในวันทำงานมาเรียก็ควักสมาร์ทโฟนมากดโทรคุยกับพี่ชาย ซึ่งเป็นแอปสนทนาที่สามารถใช้ระหว่างประเทศได้ความห่วงใยของเขาน่าจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงเมืองไทยพร้อมๆกับการก้าวขาลงจากเครื่องบินของเธอนั่นล่ะ ฮัลโหลคุยได้ไม่นานนะฉะนั้นก็ตั้งใจฟัง แต่ถ้าฟังไม่ออกก็กดบันทึกเสียงแล้วไปแปลเอาเอง ขี้เกียจจะเรียบเรียงคำพูด โอเค ยูเจอเขาหรือยัง เจอแล้วแต่ไม่เจอพี่มาร์คเขาน่าจะแยกบ้านกันอยู่จริงๆล่าสุดที่ส่งข้อความมาก็ก่อนขึ้นเครื่อง คืองี้นะ พี่มาร์คเขาก็แค่ห่วงไหม เขาไม่ได้ขอให้ช่วยสักหน่อย แล้วโมนาก็ไม่พูดถึงพี่สาวเลยสักคำ จะให้ถามยังไงเสียมารยาท ใช่เขาไม่ได้ขอให้ช่วยแต่ว่าเนสซ่าน่าจะห่วงน้องพอๆกับมาร์คนั่นแหละ <sighs> มา จะ2 ปีแล้วที่วาเนสซ่าไม่ได้อยู่ที่นั่น และไม่มีใครดูแลน้องสาวคนเล็กที่ดื้อมากอยู่ก็เห็นแล้วไม่ใช่หรอว่าบ้านริมทะเลหลังนั้นมันใหญ่เกินไปสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆจะอยู่คนเดียว ช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีคดีปล้นจี้ใกล้กับแกลเลอรี่ <laughs> แหม พูดเหมือนเป็นคนแถวนี้ วาเนสซ่ารักน้องสาวของเขามาก รักจนยอมตามใจได้ทุกอย่างก่อนที่เขาจะจากไปเขาฝากให้ไอช่วย ดูแล <laughs> ไม่ใช่มั้ง เขาจะมาฝากอยู่ทำไมพี่ชายก็มีตั้ง2 คน แล้วอยู่เองก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาซะหน่อย หมายถึง อยู่ไกลออกปานนั้นจะช่วยอะไรได้ เงียบกริบซึ่งมาเรียก็อยากเขกกะโหลกสำเร็จโทษตัวเองที่หลุดปากเหน็บประชดทั้งที่รู้ดีว่าพี่ชายตกอยู่ในสถานะแอบรักโดยไม่คิดครอบครองแต่ว่าเมื่อถึงคราวต้องปกป้องโจนาธานก็คงช่วยอย่างสุดความสามารถล่าสุดเขาเล่าว่าคุณมาร์คทะเลาะกับภรรยาด้วยเรื่องของน้องสาวที่ไม่ยอมขายบ้านประเด็นหลักไม่ใช่เรื่องส่วนแบ่งแต่เป็นเพราะความห่วงที่พี่ชายมีต่อน้องสาวจนเกิดความเครียดลุกลามไปถึงการมีปากเสียงกับภรรยาที่ห่วงเขาเช่นกัน ต้องได้สิ อย่างน้อยก็ช่วยให้วาเนสซ่าจากไปอย่างสงบ วันก่อนมาร์คเล่าให้ไอฟังว่าวาเนสซ่าไปหาเขาแล้วขอพาน้องสาวไปอยู่ด้วยนั่นยิ่งทำให้เขากังวล <sighs> มา ว่าไง ยูช่วยไอหน่อยได้ไหม จะให้ช่วยอะไร ทำยังไงก็ได้ให้โมนาสนเรื่องอื่นบ้าง นอกจากแกลเลอรี่ ทำยังไงก็ได้ที่ช่วยให้โมนาปล่อยวาง เรื่องวาเนสซ่า ทำยังไงก็ได้ที่ช่วยให้เขาหายจากโรคซึมเศร้า เฮ้ย ไม่ใช่ละ โมนาไม่น่าจะเป็นซึมเศร้า ขอร้องล่ะ มาเรีย ทำยังไงก็ได้ ไอขอร้อง หมดกันจากพี่ชายอเมริกันตัวใหญ่ ปากร้ายกับน้องในบางเวลา ตอนนี้โจนาธานมีเสียงสั่นเครือราวกับจะร้องไห้ เขากลายเป็นชายหนุ่มตัวเล็กตัวน้อย เมื่อเอ่ยคำว่าขอร้อง คงเป็นเพราะต้องการให้สตรีอันเป็นที่รักจากไปอย่างสุขสงบ หรือไม่ก็โจนาธานเองนั่นล่ะ ที่ต้องการดูแลโมนา ซึมเศร้าเหรอ ไม่นะ เขาก็ร่าเริงดี แค่ถามคำตอบคำตามประสาคนที่เพิ่งรู้จักกัน ยิ่งตอนที่ได้อยู่กับงานศิลปะ เขาก็เงียบ คือเงียบแบบคนที่ต้องใช้สมาธิ ปกติดีนี่ งานศิลปะ รูปผีเสื้อใช่ไหม ใช่ รู้ได้ไง รู้สิ เพราะว่ารูปนั้น วาเนซ่าตั้งใจวาดให้โมนา เฮ้ย จริงดิ จริง แล้วเพราะว่ามาด่วนจากไป มันก็เลย <sighs> มา ไอไม่รู้หรอกนะว่ามันจะช่วยได้ไหม แต่การที่โมนาไม่ยอมย้ายไปอยู่ที่อื่น ทั้งที่ไม่ควรจะอยู่ที่นั่นคนเดียว มันก็บอกชัดแล้วว่ายังไม่ปล่อยวาง แล้วไอกับมาร์กก็เป็นห่วงเขามาก <laughs> เดี๋ยวนะ ขอจูนแป๊บ เรื่องรูปที่ยังลงสีไม่เสร็จ ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องย้ายบ้าน เพราะว่ายิ่งผูกพัน ยิ่งชอบอะไรเหมือนกัน พี่น้องที่รักกันมาก ย่อมไม่มีทางตัดกันได้ขาดแน่นอน ส่วนเรื่องเศร้าโศกเสียใจ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ ที่ต้องพลัดพรากจากคนรักป่ะ บางทีการที่โมนาอยากอยู่ที่นี่ตามลำพัง ก็เพราะว่ารู้สึกปลอดภัยและสบายใจมากกว่าอยู่ที่อื่น รั้วบ้านก็ใหญ่โตแข็งแรงดี ไม่มีอะไรน่าห่วง safe zone ของคนเรามันไม่เหมือนกันนะ อย่างไอก็มี you เป็น safe zone ทั้งที่บ้านก็ไม่ได้อยู่ติดกัน ทำไมไม่เห็น you ห่วง I แบบนี้บ้าง ฮะ เงียบ ไม่ตอบ เอานะ เรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องระหว่างคนในครอบครัว ที่ต้องให้เขาคุยกันเอง ส่วนเยียวยาจิตใจให้หายเศร้า อันนี้ก็น่าลอง เพียงแค่นั้น พี่ชายก็ถอนใจเฮือกใหญ่ที่โน้มน้าวไม่สำเร็จ แน่ล่ะ ก่อนบินมาเมืองไทย เขาบอกเธอว่าแถวนี้มีแกลเลอรี่ชื่อดัง ที่น่าแวะมาชมผลงาน โดยมีน้องสาวของวาเนสซ่ารับช่วงดูแลต่ออย่างน่าเห็นใจ รวมถึงเรื่องราวที่เขาแอบรักแอบชอบคุณเจ้าของแกลเลอรี่ ก็แค่นั้น แค่เล่าให้เธอฟัง หาใช่ต้องการให้ช่วยเยียวยา โธ่ มา <laughs> โอเค จะลองดูก็แล้วกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะ เพราะเขาไม่น่าจะใช่พวกไร้เดียงสา หรืออ่อนต่อโลกเหมือนผู้หญิงตัวเล็กๆทั่วไปอย่างที่ยูว่า พี่สาวจากไปทั้งคน ยังทนอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่หันไปทางไหนก็มีร่องรอยคิดถึง จะพูดจะจาก็คิดหน้าคิดหลัง ระวังตัวอยู่ตลอดเวลา คงเข้าใกล้ไม่ได้ง่ายๆ ถ้าเขาไม่วางใจให้สนิทด้วย <laughs> ไอคุยอยู่กับยูอยู่นี่ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินไหม กล้องวงจรปิดติดอยู่เต็มห้องแต่ก็น่ารักดีที่รู้จักดูแลตัวเอง ว่าแต่เขามีแฟนไหม ไหนๆยูก็อยากให้ไอช่วยดูแลแล้วนี่ ฮะ ไม่รู้ อย่านอกเรื่อง แล้วก็อย่าล้ำเส้น <laughs> อะไรวะ ที่แบบนี้แล้วพูดชัดเจนเลยนะ ยูเป็นคนไทยหรือไง คงเป็นเพราะเขารักเธอมาก จึงเลือกคบแต่เพื่อนคนไทย และฝึกฝนทักษะการพูดเพื่อสื่อสาร โดยเฉพาะกับเพื่อนชาวเอเชียที่มาเรียสนิทสนมด้วย ส่วนใหญ่ก็คือคนไทยที่พำนักอยู่ต่างแดน ส่วนเพื่อนของโจนาธานก็มีแต่พวกชายไทยที่หลงรักรอยสัก ขอบใจนะ ไออยากช่วยเขาจริงๆ รู้แล้วล่ะนะ แต่คงต้องขอดูให้แน่ใจก่อนว่า เขาซึมเศร้าจริงไหม หรือว่าเป็นพวกโลกส่วนตัวสูงที่ชอบอยู่ในพื้นที่ safe zone ของตัวเอง ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลัง ต่อให้เอาช้างมาฉุดเขาก็ไม่ไป พี่สาวของเขาบ้านของเขา จะให้เขาไปไหน ไอไม่เข้าใจจริงๆ คำหลังมาเรียปลายตามองเจ้าของร่างสวมเดรสชายยาวละข้อเท้า ก้าวไปหารถไอศครีม มอเตอร์ไซค์ขับเคลื่อนสี่ล้อพ่วงข้างสุดคลาสสิก โมนามีรอยยิ้มสดใสพูดคุยกับพ่อค้า แล้วชี้ปลายนิ้วไปยังรูปไอศครีมบนแผ่นป้ายด้านข้างตัวรถ ซึ่งก็คงเลือกซื้อมาฝากเพื่อนใหม่อย่างเธอด้วย <laughs> คนป่วยโรคซึมเศร้าจะยิ้มสวยบาดใจได้ขนาดนี้เชียวหรือ ไม่น่าใช่ กระทั่งรอจ่ายเงินแล้วรับของ มาเรียที่บังเอิญปลายตามองร่างของฝรั่งผมทองก็ใจหาย เธอเห็นชายสองคนสวมกางเกงขาสั้น เสื้อกล้ามหลวมโคล่งที่ช่วงคอพลิ้วไหวตามแรงลม พวกเขาลองขยับเข้าไปใกล้ร่างของโมนา และในทันทีที่ไหวตัวทัน สาวเจ้าก็รีบวางธนบัตรให้พ่อค้าบนฝาถังใส่ไอศกรีม โมนาหันหลังเดินหนีอย่างไม่สนใจใยดี หนุ่มร่างสูงที่หนึ่งในนั้นเร่งก้าวตาม ใบหน้าของเขามีหนวดเครารุงรัง ยิ้มพลายและลอบเลียริมฝีปาก แป๊บนะ เดี๋ยวไอโทรไปใหม่ โดยไม่ทันไตร่ตรองและพุ่งไปหาประตูไม้ด้วยความไวแสง มาเรียก็แสดงตนด้วยการเดินสวนร่างของโมนาแล้วไปหยุดยืนวางท่า ใช้ฝ่ามือยันบานประตูให้เปิดค้างไว้ เธอจ้องมองเจ้าของร่างสูงใหญ่ที่ต้องยั้งเท้าก้าวเดินเพราะถูกกั้นขวาง ฝรั่งผมทองหุบยิ้มทันทีที่เห็นหน้าเธอ อุ้งมือหนาที่ใช้ลูบๆคลำๆหนวดเคราตัวเอง ลากเลื่อนไปนวดท้ายทอยแก้เก้อแต่ก็รอหยั่งเชิงว่าเกิดอะไรขึ้น มาไอติมค่ะ ขอบใจ ฝากไว้ก่อน เข้าไปข้างใน อ๋อ โอเค แม้จะคุยด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งทว่าดวงตาที่จ้องเขม็งคงส่งผลให้โมนาคาดเดาได้ไม่ยาก จึงรีบเดินเข้าไปในแกลเลอรี่ ส่วนฝรั่งร่างสูงก็ชะงักหยุดแล้วล่าถอย ซึ่งก็ไม่วายหันมาเหลียวมองอย่างยียวนกวนประสาท มาเรียที่ตั้งใจใช้ตัวเองเป็นเกราะกำบังไม่ให้เข้าถึงตัว จึงจำต้องยืนคุมเชิงสักพัก แบบจ้องเขม็ง แล้วรอจนชายอีกคนวางท่อนแขนคล้องคอเพื่อนให้เลี่ยงไปทางอื่น แน่ละเธอไม่ใช่พวกลูกครึ่งที่มีสีผม หรือหน้าตาค่อนไปทางชาวตะวันตก แต่รอยสักและกล้ามเนื้อก็ชัดเจน ให้ไอ้หมอนั่นที่เพิ่งจะขวาดสายตามองตั้งแต่หัวจดเท้า ได้ประเมินสถานการณ์ ก็แค่พวกไร้มารยาท แถมยังมีท่าทีจะเข้าหาสาวไทยที่เป็นเจ้าถิ่น วอนซะแล้วไอ้พวกนี้ หรือว่า เรื่องที่พี่ชายของโมนากังวลคือเรื่องนี้กันนะ เรื่องที่มีชายแปลกหน้ามาวนเวียนอยู่ใกล้ๆแกลเลอรี่ ที่ต้องเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวและคนที่ชื่นชอบศิลปะ รวมถึงพวกที่มีจุดประสงค์อื่น พวกที่เธอตัดสินใจใช้ตัวเองเป็นเกราะกำบังเมื่อครู่ ทั้งที่ก็ไม่ได้สูงสักเท่าไหร่ น่าจะไล่เลี่ยหรือเตี้ยกว่าพวกเขาเสียด้วยซ้ำ มาจ๋า <laughs> ไอติมละลายหมดแล้ว ค่ะ ไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ อีป้าเอ้ย